แล้วใครพูดผมก็ไม่ฟังด้วยเพราะมีบัตร
แล้วเขาก็มีมาเนี่ย4 องค์ ผมก็บอกเอางี้แล้วกัน นะ เห็นไหมฮะ ออกให้เขาเป็นพ่ออีเขาก็ไปซื้อมาอีกถูกไหม
อืม
เนี่ยคุณชี้นำเขาผิดว่าที่เป็นพ่ออีแล้วเห็นรายการผมแบ่งปันพ่ออีองค์ 3-4 พัน 5,000 เขาก็ไปซื้อมาอีก นะฉะนั้นทุกกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่ทำขึ้นมาแล้วทำให้คนอื่นเดือดร้อนเนี่ยอย่าไปทำ มันก็คงเหมือนกับเรื่องราวของใบเซอร์ทุกวันนี้แหละ นะครับอย่าไปทำ วงการพระเครื่องที่เขาดีดิบดีมาจนทุกวันนี้มันไม่ได้มีใบเซอร์มันมีแต่คุณธรรมจริยธรรม มีการเคารพรุ่น นะครับมีการแบ่งปัน แต่ปัจจุบันนี้ผมว่า วันนี้มีคนเอาพระมาขายผมพร้อมใบเซอร์ด้วย อยากเห็นใบเซอร์ที่เขาเอาพระมาขายผม ไอ้เจ้าโออยู่ไหมเรียกเจ้าโอหน่อย นี่เดี๋ยวผมมีใบเซอร์ อะไรให้ดูขำๆหนึ่งใบ อันนี้คือผมต้องบอกก่อนว่า เมื่อเขาออกมาเนี่ย ก็คือเขาคงไม่ห้าม ที่จะถ้าผมจะเอามานะฮะให้คนอื่นดูก็คงไม่ห้ามนะ หยิบ พรมสามหน้าพ่อขันให้หน่อย ที่ถึงยุคมีจาน กับไม่ถึงยุคอยู่ในกล่องสอนนะอยู่ในถาดนี้ป่ะถาดนี้ป่ะ คืออย่างนี้ ครับบัตรคือพึ่งตาตัวเองยังไม่ได้ต้องพึ่งบัตรนะ อาจารย์พูดนะครับ ไม่หรอกครับก็คือพูดให้คิดนะครับคราวนี้วันนี้ นะฮะอย่างเรื่องบัตรเนี่ยที่พูดออกมาคือว่า มีสำนักออกใบการันตี นะครับ แต่ เขาออกกระดาษมิตซูบิชิใช้ทำรูปฟิล์มปี30ขึ้นไปครับพี่ อันนี้เด็กน้องผมเล่นรูปเก่งมากไอ้เจ้าภูมิโพลาม นะครับนะฟิล์มมิตซูบิชิเดี๋ยวผมค่อยให้ดู นะครับแล้วก็ เขาออกอันนี้ครับ นะ บัตรรับประกันพระเครื่อง พรม นะ พรมวัดสัตโก เป็นพรมพ่ออีวัดสัตหีบ เพื่อนๆเข้าใจป่ะ เนี่ย สิ่งที่วันนี้ผมนั่งขำก็คือว่ามีคนเอาพระมาขายผมพร้อมบัตรเลย เนี่ยนะ นี่นะครับ อันนี้รูป นี่กระดาษ มิตซูบิชิ Color Photo ไปเข้าห้องน้ำบ้างเหรอพวกคนชอบครับสวัสดีครับนี่ พี่โตโต้หาดใหญ่ใช่ไหม มิตซูบิชิโฟโต้คัลเลอร์ เนี่ยนะ มิตซูบิชิคัลเลอร์เนี่ยฉะนั้นอย่างเงี้ยผมก็ต้องถามว่า เนี่ยกระดาษอ่ะเขายืนยันได้นี่ครับว่ากระดาษเนี้ยเป็นกระดาษประมาณปีอะไร ยุคเดียวกับโกดักโกดักนี่เป็นฟิล์มสัญชาติจีนใช่ไหม
ไม่ใช่โกดักครับ
โกดักน่าจะจีน นะครับ ก็คราวนี้นะ เขาเอาพระมาขายผมวันนี้นี่น่าจะอยู่ถุงนี้แป๊บหนึ่งรายการอื่นนะมีเหรียญดวงอาจจะขายนะแต่ผมมันเป็นโรคจิตแต่ผมไม่ค่อยขาย อ้าวนี่ นะเขาไปออกบัตรอันนี้มา นี่เลย นะครับแล้วเขาออกบัตรอันเนี้ย เป็นพระแท้
นี่บัตร
เป็นพระแท้ นะครับเป็นพรมนะสามหน้าพ่ออีวัดสัตหีบ เขาก็เอามาขายผมดิคนเนี้ยก็เขามีหลายองค์อ่ะ เขาเอามาขายผมเนี่ยก็มี4 องค์ นะ
ที่ขนาดออกบัตรแล้วแต่เราต้องโชว์บัตรนะครับเรารู้ว่าออกบัตรแล้ว
อ๋อโกดักญี่ปุ่นนะครับ นะฮะ ไม่น่าใช่นะผมว่าจีนนะ ถ้าเป็นอเมริกาต้องมิสเตอร์ดัก นี่ขึ้นต้นด้วยโกอะโกดักไม่ใช่จีนเหรอ เรารู้จักโกแท้เป็ดพะโล้เลย
โกดักเป็ด
ฮะก็ฟิล์มก็ขึ้นโกครับโกดักนะครับถ้าเป็นอเมริกาต้องมิสเตอร์ดักนะครับ อันนี้เป็นมุกอันนี้เป็นมุก
ที่เขาเลียนแบบนะ
ถ้าเป็นอเมริกาก็มิสเตอร์ดัก เขาก็เอามาขายผมเลย4 องค์ ผมก็บอกเนี้ย นะครับ เขาบอกพี่ซื้อเท่าไหร่ ผมบอกว่าคือผมหยิบนี่ไม่แพงหรอก หลักร้อย จานกินยาหน่อยอ๋อพี่ชำนาญ นะครับ ผมเฮ้ยเนี่ย เขาบอกเนี่ยพ่ออีผมบอกว่านี่ราชบุรี บ้านสิงห์ พ่ออี เขาก็ควักบัตรให้ดู แอดมิน นะครับมีคนบอกโชว์บัตรไม่ได้เป็นพรบคอม แล้วผมโชว์ไม่ได้แล้วจะทำยังไงอ่ะไม่เป็นไรไม่โชว์ก็ไม่โชว์แค่ นะครับ เอากระดาษกับปากกามาหน่อยได้ไหม วาดเอาก็ได้วะจะได้ไม่ผิดพรบคอม ความพยายามขนาดไหนเนี่ย มันอึดอัดไงโชว์ไม่ได้เดี๋ยววาดเอาก็ได้ ฮะ
หลังเป็นไงโชว์แต่หลังได้ไหม
เอาปากกามันก็เขาไม่ให้โชว์
ได้
อยากโชว์เลย
เอาวาดเราก็ได้มา นะระบายอารมณ์หน่อยเนี่ยเขาก็มาปุ๊บเขาก็มีอะไรเนี่ยพรมปุ๊บปุ๊บ เนี่ยเขาก็เขียนเลยนะ พรม สาม หน้า หลวง พ่อ อี
น่าจะมีชื่อคนออกใครด้วยนะความจริงนะ
นะ วัดสัตหีบ นี่เขาก็เขียนออกมาเลยปุ๊บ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  คุณเข้าใจไหมนะฮะก็มีนะป้าย อ้าว เราดูปุ๊บ แล้วเป็นคุณจะทำยังไง
ถ้าผมเรื่องนี้ครับใหม่ๆไม่ค่อยรู้เรื่องผมก็อุ้ยมีบัตร
แล้วเป็นคุณจะเถียงได้ไหมก็เขามีบัตร
แล้วใครพูดผมก็ไม่ฟังด้วยเพราะมีบัตร
แล้วเขาก็มีมาเนี่ย4 องค์ ผมก็บอกเอางี้แล้วกัน นะอันเนี้ย ไม่ใช่สาตะโกด้วย เพราะมีคนอยู่กันเยอะผมก็หยิบให้ดูว่า นะอันเนี้ยบ้านสิงห์ปี25พอหยอดวัดแก้วเจริญเสก ถ้าเป็น สะตะโกจะต้องมีหูเพื่อนๆดูนะ อันนี้ไม่มีหูเห็นปะ นี่เป็นสะตะโก องค์พระจะมีหู แล้วเนื้อเก่ากว่ากัน จ้าพี่รู้แล้วแหละนะพี่ถึงบอกไงทำไมเขาไม่เขียนมิสเตอร์ดัก นะเนื้อก็จะต่างกัน นะ นี่ คราวนี้นะอันเนี้ย เป็น บ้านสิงห์นะไม่ใช่สาตะโกด้วย ปี25เพราะหยอดเสก แล้วคุณรู้ไหมก็บอกอ้าวพี่ นะ อันเนี้ย เขาประหยัดเป็นพ่ออีจะได้ขายได้แพงๆ ผมบอกเลยนะว่าสมัยก่อนเดินสนามพระใครที่เจอพรมสามหน้า อยากให้เป็นราชบุรีเพราะพรมสามหน้าวัดสัตโกราชบุรีแพงที่สุดในประเทศไทย ผมจะบอกให้ คือพรมสามหน้าที่แพงที่สุดในประเทศไทย ใครที่เดินงานประกวดเป็นเซียนพระตัวจริง ผมจะบอกเลยว่าถ้าเจอพรมสามหน้าอยากให้มีหู ถ้าเจอชินราชเล็กๆพลิกหลังมาอยากให้เขียนว่าวัดโบสถ์เพราะเป็นปู่อินขายได้ตังค์ นะฉะนั้นไปออกแบบนี้เป็นเพราะอี และถ้าเรายึดแต่บัตรก็หาว่าคนออกบัตรเกิดไม่ทันพระ ผิดพลาดได้ แต่ก็ต้องพร้อมแก้ไข เห็นไหมฮะ ออกให้เขาเป็นเพราะอีเขาก็ไปซื้อมาอีกถูกไหม
อืม
เนี่ยคุณชี้นำเขาผิดว่านี่เป็นเพราะอีแล้วเห็นรายการผมแบ่งปันเพราะอีองค์ 3-4 พัน 5,000 เขาก็ไปซื้อมาอีก ก็คือประเด็นเนี่ยการชี้นำให้เขาอะนะให้เขาไปเสียตังค์ซื้อ กับบางอย่างบ้าบัตร นะพระองค์ละ 5,000 ขายเท่าไหร่ไหมโอ
อืม
5,500 ลูกค้าบอกให้ออกบัตรให้ด้วยค่าบัตร700ขาดทุนตั้งแต่ยังไม่ได้ขายอะนะคุณคิดดิ นะ พระองค์ละ 6,000 ขายได้ 6,500 โอ
อืม
คือการแบ่งปันพระของวงการพระกำไรมันไม่ได้เยอะแยะ ลูกค้าบอกให้ออกบัตรให้ด้วย700ขาดทุนตั้งแต่ขายแล้วอะ ยังไม่รวมค่าน้ำมันที่ไป ถูกไหมฮะ แล้วถ้าไปก็ออกเก๊สวยอีก นะฮะผมบอกแล้ววงการพระเนี่ยนะครับกำลังแย่หนึ่ง เพราะบัตร ออกมาทำลาย ความชัดเจนทำลายพระทำลายเซียนพระ พิมพ์นี้เขาเล่นเป็นพ่ออีนี่ครับหรือผมเข้าใจผิด <laughs> ก็ เอาจะเอาเท่าไหร่ล่ะพ่ออีแบบเนี้ย
เปิดหนังสือเมืองราชก็เป็นนี่แหละ
แต่ถ้าพ่ออีแบบนี้นี่พ่ออีพูดแล้วก็ต้องมีให้ดูด้วย
มีหมดมีหมด
พ่ออีเป็นแบบนี้ เด้อ คือเขาบอกว่าพระเนี่ยเป็นพระโรงงานเหมือนกันไม่เคยมีเหมือนสักวัดผมจะบอกให้ เนี่ยไม่เหมือนกันสักวัดหรอก แต่เขาไม่เคยเอาพระมาวางเทียบกันแค่นั้นเอง ไม่เหมือนแล้วครับ เนี่ยผมเจอพรมมาเยอะนะ เอาจริงอะ ถ้าคุณอะ เป็นนักสะสมเหมือนผมอะคุณจะรู้ว่าแต่ละวัดอะนะถ้ามาวางเรียงกันอะไม่เหมือนกันหรอก นะแต่ละวัดเขาก็ทำพิมพ์พระแตกต่างกันออกไปเนี่ยเหมือนไหมไม่ได้เหมือนเลยซุ้มแหลม ก็ไม่ได้เหมือนแบบนี้ด้วยอันนี้ซุ้มโค้ง องค์พระก็ไม่เหมือนฐานบัวก็ไม่เหมือนไม่เหมือนหรอกครับถ้าเกิดคุณมีพระเยอะๆเหมือนผมนะ ครับอ้าวโอเคอันนี้ก็คือนะเบิร์ดธงชัยเล่าสู่กันฟัง ฉะนั้นเรื่องราวของพรม แบบนี้ ไม่ใช่พ่ออีแบบเนี้ยเป็นบ้านสิงห์ไม่ใช่สัตตะโกด้วย ถ้าเป็นสัตตะโกจะมีหูแบบนี้ไม่มีหูนี่เอาปี25พ่อยอดเสก พ่อวุ้นบางซอไหมครับก็พี่ขุนแผนประการลองส่งผมพ่อวุ้นมาผมก็เชื่อว่าท่านมีสร้างแต่ก็ไม่เหมือนหรอกครับ ไม่ได้ซ้ำกับที่อื่นๆนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ นะเรื่องที่สอง ไม่รู้ว่า พูดได้ไหม พูดไป จะ มีคนโกรธไหม ผมบอกเลยนะครับว่า วงการพระที่พ่อค้าพระเขาเข้ามาเนี่ย มันไม่ทำให้วงการพระมาตายไปเลยหรอกครับ นะแต่มันทำให้คนหยุดเล่น แล้วสุดท้ายก็จะต้องมีคนขึ้นมากลุ่มคนขึ้นมากอบกู้อยู่แล้ว ทุกธุรกรรม ทำขึ้นมาหลอกเขาทั้งนั้น ใบเซอร์มีเพื่อเก็บตังค์ เพื่อหารายได้ แต่ถ้าสร้างความชัดเจนได้จริงมันก็ดีแต่ทุกวันนี้ใบเซอร์มีช่องโหว่คือให้คนเอาเก๊ไปออกแล้วขาย เอาเงินเข้ากระเป๋าในคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง ที่มี connection กับคนออกบัตร นะครับใบเซอร์ทำให้สามารถตั้งราคาพระแบบแพงเวอร์ ก็คือง่ายๆถ้าคนเขารู้จริงเขาก็ไม่ได้อยากได้ใบเซอร์คนดูพระเป็นไม่ซื้อพระแพง ถ้าคนอยากได้ใบเซอร์คนนั้นก็คือเขาจะรู้โดย auto ว่าเพิ่งเข้ามาเล่นพระ ฉะนั้นพอรู้ว่าคนนี้เพิ่งเข้ามาเล่นพระก็ฉวยโอกาสเล่านิทานนะฮะวางตัวโปรไฟล์ดีแล้วก็ตีราคาพระแพงเวอร์ แล้วถามว่าพระแพงเวอร์เนี่ยมันมีปัญหาไหม มันมีปัญหานะ ผมจะบอกเลย แล้วปัญหานั้นน่ะมันกำลังส่งผลอยู่ตอนนี้ ผมทำนายให้เลยนะครับ กลุ่มคนพ่อค้าพระที่เล่นพระเครื่องตีราคาแบบแพงเวอร์ ต่อไป จะรับกรรม กับสิ่งที่ตีแพงเวอร์ เพราะอะไร การจะหลอกเขาได้ต้องสร้างโปรไฟล์ เพราะมันไม่มีอะไรไปหลอกเขาอะนอกจากโปรไฟล์ และนอกจากภาพลักษณ์ ตีราคาพระแพงเวอร์ มันจะไปได้นะไอการตีราคาพระแพงเวอร์ถ้าไม่มีบัตร มาทำให้คนสับสน จนเบื่อการเล่นพระ ผมทำนายไว้เลยเพราะเวลาบัตรเนี่ยมันสับสน ทำให้คนเนี่ยไม่อยากเล่นพระนะ จะไม่มีเม็ดเงินจากนักสะสม กลับมาเข้าสู่ระบบพระเครื่อง มันจะเหลือแต่พ่อค้า เล่นกันเอง แล้วพ่อค้าพระเล่นกันเองเนี่ยมันเล่นแบบไหนรู้ไหมครับ เล่นแบบแลกเปลี่ยนพระกัน เล่นแบบไม่ได้ซื้อเงินสด เล่นแบบซอยเช็ค นะฮะคือพระอยู่ในมือเนี่ยไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว ให้ลูกค้าคืนมาหัก30 40มันก็ยังไปต่อไม่ได้ เพราะว่าเอาง่ายๆ พระขายล้านหนึ่งหักลูกค้า30เหลือ700,000แต่พระจริงๆที่มันขายอยู่ในภาคพื้นเนี่ยคือ300,000คุณรับมา700,000คุณเอามาขายจริงได้300,000คุณถือพระองค์นั้นไว้700,000โดยที่จะขาย300,000ไม่ได้ แล้วมันจะเกิดปัญหาแบบนี้คุณฟังคำทำนายผมไว้นะ สำหรับอะไรก็แล้วแต่ที่สร้างให้มันเวอร์วังเกินไป นะฮะเมื่อไม่มีคนอยากจะซื้อพระ แบบนั้นไม่มีเม็ดเงินไหลเข้าสู่ระบบวงการพระนะ มันจะเหลือแต่เซียนพระเล่นกันเอง แล้วเล่นกันไม่ได้ มันมียุคหนึ่งนะ ที่นอนตายไปกับเช็คเด้งและดอกเบี้ย ผมบอกเลยมันมียุคหนึ่งที่เซียนพระตายไปกับเช็คเด้งและดอกเบี้ย นะคือซอยเช็ค แล้วพระก็ยังขายไม่ได้ แต่ถึงเวลาต้องจ่ายเช็ค คือเอาง่ายๆว่าการที่มันกระโดดราคามากเกินไปอ่ะคุณไม่สามารถจะกลับมาขายพระราคาจริงได้ พระ300,000ขายล้านหนึ่ง คุณไม่สามารถจะลดมาขาย300,000ได้เพราะอะไร คนจะแห่คืน คนจะแห่คืนหมดเพราะพระเนี่ยมันไม่ได้เป็น ไปตามกลไกของราคาความเป็นจริง คนที่ขายพระแพงแล้วจะไม่สามารถขายพระราคาปกติได้อีก เพราะถ้าเคยเขาไปขายไปล้านหนึ่งกลับมาขาย300,000คนจะแห่คืน มันจะนอนอยู่กับพระที่นิ่งในตู้ นะครับ พร้อมกับนะ เช็คเด้ง และไม่สามารถที่จะหมุนเวียนพระเครื่องได้แบบเซียนปกติทั่วไป คำทำนายนี้ฝากไว้ให้คิด ฝากไว้ให้คิด และนี่คือความหวังดีจากผม ที่ฝากไปถึง พ่อค้าพระ นะว่า คิดอะไรได้คิดเถอะเพื่อน นะครับคิดอะไรได้คิดเถอะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วจะนอนตายไปพร้อมกับพระ และเช็คเด้งพร้อมกับดอกเบี้ย บางคนเอาพระไปจำนำ นะฮะเพื่อจะเอาเงินมาหมุน100 ละบาทก็ตายแล้ว นะฮะฉะนั้นเอาไปว่านี่คือความหวังดีจากเซียนภูธรคนหนึ่ง ที่ฝากไปถึงเพื่อนในวงการพระ นะครับส่วนนะ เซียนพระในสนามในตลาดรากหญ้า หรือเซียนพระภูธรเนี่ย เขาไม่ได้ขายพระราคาเวอร์ เขาก็จะยัง ใช้ชีวิตการซื้อขายพระเครื่องของเขาได้อย่างปกติ คุณเห็นไหม ว่าการที่ทำอะไรที่มันผิดกลไกเนี่ย มันเข้าสู่คำสอนของพระพุทธองค์ว่า กรรม มันเกิดจากผลของการกระทำ แต่ถ้าคนใช้หลักธรรมข้อหนึ่งของพระพุทธเจ้าคือใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทคือคิดว่าอนาคตจะเกิดอะไร คุณจะสามารถ รับกับสิ่งร้ายๆที่จะมาถึงได้ ถ้าเมื่อไหร่ยิ่งดิ้น เมื่อไหร่ที่ยิ่งดันทุรังเมื่อไหร่ที่จะยิ่ง ทำอะไรผิดเพี้ยน เช่นเอาพระเก๊ขึ้นมาขายเป็นแท้ทำเก๊ขึ้นมาขายสักชุดหนึ่งยิ่งมาหาวิธีการหลอกเอาตังค์ เมื่อคนฉลาดแล้วเขากลัวแล้วเขาระแวงแล้วเขาไม่ได้ให้ใจเราแล้วเนี่ย เราจะทำธุรกิจอะไรเขาก็ไม่เชื่อเราจะทำธุรกรรมอะไรเขาก็ไม่ให้ใจ มันก็จะยิ่งเพิ่มปัญหาพอกขึ้นไปอีก นะฉะนั้นก็นะอันนี้ก็ฝาก ไว้ นะครับแค่นั้นเอง เหมือนนิทานเรื่องหนอนกับต้นไม้ ที่ผมเคยเล่าให้ฟังเมื่อ2 ปีที่แล้ว แต่ทั้งหมดทั้งมวลอันนั้นมันก็เป็นเรื่องราวที่นะผมก็ เตือนไว้เล่นๆส่วนการเล่นพระให้มีความสุข เราไม่ได้ขาย ความสุขของการเล่นพระจริงคือหยิบพระมาหนึ่งองค์แล้วรู้ว่าแท้หรือเก๊ นั่นคือความสุขเบื้องต้น การที่เราดูพระได้ เราจะได้รับเครดิตจากคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานไม่ว่าจะเป็นลูกพี่ไม่ว่าจะเป็นทหารไม่ว่าจะเป็นนะใครก็แล้วแต่ ถ้าเราดูพระเป็น เราจะมีพลังพิเศษมีความนิยมชมชอบ ต่อคนรอบข้าง นะความสุขขั้นแรกคือดูพระแล้วรู้ว่าแท้หรือเก๊ ความสุขครั้งที่สอง เมื่อรู้ว่าแท้แล้วรู้ว่าท่านเก่งยังไง แล้วได้ซื้อในราคาที่เราซื้อไหวแล้วได้สามารถได้ครอบครองพระแท้องค์นั้น นั่นน่ะมันคือความสุข นะ นั่นน่ะมันคือสิ่งที่มีความสุข ผมจะบอกให้ ผมเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะ พระ500เนี่ย สวยแบบที่ไม่เคยเจอเลยก่อนเนี่ย1,000ผมก็ซื้อ แล้วส่องอยู่นั่นน่ะชอบ ผมเป็นคนอย่างหนึ่งซื้อพระบำบัด สนองกิเลสตัวเองพระที่ผมเจอบ่อยๆที่ผมรู้ว่าพระเนี่ยมันราคาแพงเกินจริงเนี่ย ผมไม่ซื้อ ผมเป็นคนอย่างนี้ อันนี้คือมันเป็นเรื่องมันเป็นส่วนตัวของผมนะผมชอบซื้อพระที่ผมสงสัยและไม่เคยได้ ผมชอบซื้อพระที่ผมไม่เคยได้ที่หายากๆในชีวิตเขาเรียกว่าซื้อใช้เงินตัวเองซื้อพระบำบัดกิเลสตัวเอง ฉะนั้นเวลาคุณเอาพระมาหาผมถ้าพระคุณเก่า ให้เป็นพระแปลกประหลาดเท่าไหร่ยิ่งดีคุณจะได้ตังค์ผมแน่นอนนะครับ สมเด็จหลังตาแผ่นดินมีทุกบ้านครับ นะเพราะเขา เอาสมเด็จหลังตาแผ่นดินไว้คุ้มครองบ้าน สมเด็จหลังตาแผ่นดินกันโจรกันคุณไสยกันมนไม่ดี นะผมบอกเลยสมัยก่อนเนี่ย ขโมยเนี่ยมันจะเข้าไปขโมยของในบ้านย่องเบาเนี่ย มันจะมีวิชาเสกหินเนี่ยปาข้ามหลังคาบ้าน มันจะทำให้คนในบ้านเนี่ยหลับหมด หลับสนิทหลับหมดด้วยมนต์โจรมันก็มีของโจรก็มีของดีบ้านไหนที่มีควายธนูจึงไล่โจรได้ไง แต่หลังตาแผ่นดินเนี่ยเป็นนะฮะตรานะที่มีอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์นะครับแก้อาถรรพ์วิชามนต์ดำของโจรพวกนี้ได้ เขาจึงนิยมมีพระสมเด็จหลังตาแผ่นดินกันไว้ในทุกบ้าน ไม่ใช่พระเก๊ที่มีทุกบ้านพระมีวิธีการพุทธาภิเษกมีคนสร้างมีโลกการสร้างจะเก๊ได้ยังไง นะสมัยก่อนพระเขาไม่ซื้อขายกันนะแบกขนมถ้วยไปขายยังง่ายกว่าแบกพระไปขายเลยที่เขาเก็บกันไว้ทุกบ้านบางบ้านเนี่ยเลี่ยมพลาสติกด้วยพระเต็มบ้านนะแต่สมเด็จหลังตาแผ่นดินเลี่ยมพลาสติกเพราะอะไรเพราะเขารู้ว่าเนี่ยคือของดีคุ้มตัวได้ เนี่ยแหละครับคืออานุภาพของพระสมเด็จหลังตาแผ่นดิน นะแต่คนหลังๆนะครับก็คืออยากจะพูดอะไรก็พูดไป แต่มันน่าเจ็บใจคือพูดปุ๊บมีคนเชื่อแล้วพูดกันต่อเลยเนี่ยนะครับนะทำให้ของสูงค่ากับด้อยค่าลงอันนี้ไม่โอเคนะครับ